มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่อัปเดตในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เป็นตัวเทปที่รวมการเปิดเบอร์ใหม่ หรือจะเป็นคุณผู้ชมที่ย้ายค่ายเบอร์เดิม มาเป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงิน หรือจะเป็นช่วงท้ายของเทปเนี่ยจะมีคุณผู้ชมที่ใช้ซิมของเบอร์เก่าอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเทปนี้เนี่ยฝากคุณผู้ชม ติดตามรับชมจนหมดทั้งเทปรายการนะครับ อย่ากดกรอข้ามเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวข้อมูลเนื้อหามันไม่ต่อเนื่องกันนะครับ ก่อนที่จะมาดูในส่วนนั้นน่ะเรามาดูในส่วนของฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ กับการกดติดตามช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ นี่คือต้นฉบับของเทปครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยออกอากาศทางช่อง YouTube ในหลายๆช่องเลยครับ และก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เวลามีเทปรายการเนี่ยทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมจะมีเทปรายการที่ออกอากาศมาก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนเทปช่องอื่นๆเนี่ยก็จะตามมาทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นหรือจะเป็นข้อมูลข่าวสารอื่นๆทั่วไปนะครับ คุณผู้ชมก็จะมีให้ได้รับชมกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ เมื่อคุณผู้ชมกดติดตามเสร็จปุ๊บ คุณผู้ชมกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมด เวลามีเทปรายการออกอากาศปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ แล้วคุณผู้ชมจะดูในทันที หรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะสะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเรากันบ้างนะครับ ผมขออนุญาตซูมเข้าไปเลยก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นตัวโตๆนะครับ ตัวนี้สำหรับการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นเน็ตลดสปีดลดความเร็วนะครับ บอกกันชัดๆเลยว่าเน็ตลดสปีดลดความเร็วนะครับ ก็คือเขาจะจำกัดปริมาณการใช้งานเน็ตเอาไว้นะครับ เมื่อเล่นครบตามจำนวนเน็ตแล้วเนี่ยความเร็วของเราก็จะลดลงนะครับ บางแพ็กเกจก็คือหมุนจนเล่นไม่ได้แล้วครับ บางแพ็กเกจก็พอที่จะถูๆไถๆกันไปได้บ้างนะครับ เมื่อครบตามจำนวน จี บี ที่เขากำหนดเอาไว้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย เรามาดูแต่ละบรรทัดละเอียดละเอียดกันแบบยิบย่อยเลยนะครับ ว่าเป็นเน็ตลดสปีดลดความเร็ว ย้ำชัดๆนะว่าลดสปีดลดความเร็ว เป็นการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็เป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ มาใช้ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินหรือ เอ ไอ เอส วัน ทู Call เนี่ยแหละครับ สี่จี ห้าจี สามจี ได้หมดทุก G นะครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ การที่จะเป็น ห้าจี นั้น หนึ่ง เครื่องต้องรองรับ ห้าจี สอง ในพื้นที่นั้นต้องมีสัญญาณ ห้าจี มาแล้ว แล้วก็ สาม ซิมคุณผู้ชมจะต้องเป็นระบบ ห้าจี ถึงจะได้ในระบบ ห้าจี นะครับ ต้องมี สาม องค์ประกอบนี้ร่วมกันถึงจะได้ ห้าจี มาใช้งานนะครับ ทีนี้เขาบอกว่ารับสิทธิ์ แพ็กเสริมเน็ตสุดคุ้มนะครับ เรามาดูแต่ละอันกันเลยดีกว่าครับ แพ็กเกจแนะนำตัวนี้เป็นการ สมัครแพ็กเกจแล้วก็ได้ดู ฟรีในส่วนของ Play อ่าอันนี้ด้วยนะครับแพ็กเกจของการดูซีรีส์ดูหนังผ่านแอปดังกับแพ็กเกจตรงนี้นะครับอันนี้ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วันเนี่ยเขาบอกว่าได้เน็ต รวมทั้งหมดเนี่ย หกสิบห้า จี บี นะครับได้เน็ตทั้งหมดรวม หกสิบห้า จี บี มาครบ หกสิบห้า จี บี แล้วก็คือจบกันแล้วนะครับในเรื่องของเน็ตเนี่ยอ่าแล้วก็ได้ดูในส่วนของซีรีส์ดูอะไรแบบนี้ด้วยนะครับของอันนี้ครับ นะครับอ่าสามแอปดังเลยนะครับทาง Play Asian Asian นะครับ Play Asian นะครับใช่ไหมครับ อาเซียนเอเชียนอาเซียนนะครับอ่านว่าอะไรไม่รู้เลยครับ <laughs> นะครับราคาสามร้อยห้าสิบ บาทปกติอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้รหัสในการกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสามหนึ่งสี่ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกอันนี้เป็นแพ็กเกจแนะนำสำหรับ โปรโมชั่นของทางค่าย เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินหรือ เอ ไอ เอส One to Call อยู่นะครับ อันนี้คือการเปิดเบอร์ใหม่เหมือนกันนะครับต่อมามาดูแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของเราเลยครับเข้าเรื่องเข้าราวกันนะครับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของเราก็คือว่าจะมีสี่ราคาให้กับคุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับสี่ราคาสี่ปริมาณเน็ตในการใช้งานนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวแรกกันก่อนนะครับตัวแรกก็คือตัวราคาสามร้อยบาทตัวแพ็กเกจแนะนำเลยครับ อันเนี้ยถามว่าทำไมถึงแนะนำตัวนี้นะครับเมื่อมันเป็นราคาสามร้อยบาทเนี่ยรวมภาษีแล้วนะครับทั้งหมดนี้คือราคาที่รวมภาษีแล้วการเป็นเน็ตราคาสามร้อยบาทเนี่ยนะครับคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับเขาบอกว่าได้อินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเป็นเต็ม speed เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ จี บี นะครับหลังจากนั้นก็ความเร็วก็จะลดลงเหลือ สิบห้า เมกเนี่ยก็ หกสิบ จี บี นะครับเมื่อครบตรงนี้ แปดสิบ จี บี เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับความเร็วต่อเนื่องอยู่ที่ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นนะครับก็คือโปรนี้ดีที่สุดแล้วครับพูดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือว่าราคาสามร้อยบาทนี้นะครับเป็นเน็ตแบบหนึ่งเมกไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วนานสามสิบวันกันเต็มๆนะครับหนึ่งเมกนะครับหนึ่งเมกครับ แล้วเขาจะแถมอินเทอร์เน็ตมาให้เราฟรีๆอีก แปดสิบ จี บี ในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วหลายๆท่านบอกว่าเอ้าทำไมมันบอกว่ารวมหกอ่ารวมหนึ่งร้อย จี บี รวมหนึ่งร้อย จี บี นี้คุณผู้ชมต้องมารับเน็ตเพิ่มอีก ยี่สิบ จี บี กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกเก้าสามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับเพื่อมารับเน็ตเพิ่มอีก ยี่สิบ จี บี นะครับเน็ตเพิ่มฟรีตรงนี้รับทุกๆสามสิบวันนะครับ เมื่อคุณผู้ชมเติมเน็ตอ่าเติมเงินเข้าไปปุ๊บระบบต่อเน็ตให้เองอัตโนมัติเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมต้องกดรับสิทธิ์ทุกๆสามสิบวันเมื่อเราต่อเน็ตเติมเน็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่รับสิทธิ์ไม่กดรับสิทธิ์เนี่ยก็ถือว่าพลาด ยี่สิบ จี บี ตรงนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้น ยี่สิบ จี บี ตรงนี้คือคุณผู้ชมต้องกดรับทุกๆสามสิบวันที่มีการต่อเน็ตเติมเน็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนี้ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยครับโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ได้ดูในส่วนของความบันเทิงระดับพรีเมียมนะครับผ่านทาง เอ ไอ เอส Family นะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นกล่อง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 ดูทีวีนะครับ เอ เอส Primary นะครับ อันนี้ฟรีนะครับ ปกติมูลค่า หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ฟรีเลยครับนะครับ คุณผู้ชมสมัครในแพ็กเกจสามสิบวันของ สามร้อย บาทเนี่ยนะครับ รหัสในการกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน อ่าเก้าสองเจ็ดสองดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของอ่าราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนานสาอายุ สามสิบ วันนะครับ ไม่ใช่นานแต่อายุ สามสิบ วันอ่าเขาบอกว่าเป็นอินเทอร์เน็ตรวมทั้งหมดเนี่ย หกสิบห้า จี บี แบ่งออกเป็นเน็ตเต็มสปีด สิบ จี บี แล้วก็ จี บี ก็คือจิกะไบต์นะครับ แล้วก็ความเร็ว สิบห้า เมกเนี่ย สี่สิบห้า จี บี รวมตรงนี้พื้นฐานอยู่ที่ ห้าสิบห้า จี บี แล้วคุณผู้ชมมารับเพิ่มอีก สิบ จี บี ตรงนี้นะครับ รับเพิ่มอีก สิบ จี บี ตรงนี้เนี่ยก็คือกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกเจ็ดสามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกอันนี้รับสิทธิ์ทุกๆ สามสิบ วันเหมือนกันเมื่อเราเติมเน็ตเสร็จเราต่อเน็ตเสร็จปุ๊บต้องมารับเน็ต สิบ จี บี ตรงนี้ด้วยทุกๆ ครั้งนะครับ กดทุกๆ ครั้งที่เรารับสิทธิ์ของ เน็ตฟรี สิบ จี บี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันครับ แล้วก็ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนี้ดู ทาง เอ เอส Play Family ได้ด้วยเหมือนกันโทรฟรีเช่นกันนะครับ รหัสในการกดสมัครแพ็กเกจก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสองแปดสี่ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ทีนี้ต่อมามาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นในราคา สองร้อย บาทกันบ้างนะครับ อายุการใช้งานเนี่ยสามสิบ วันนะครับ เป็นเน็ตรวมทั้งหมดอ่าสี่สิบ จี บี สี่สิบ จี บี นี้แบ่งออกเป็นพื้นฐานเนี่ยสามสิบ จี บี นะครับ แล้วก็มารับสิทธิ์เพิ่มอีก สิบ จี บี ผ่านดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกเจ็ดสามสี่เหลี่ยมและโทรออก เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าต้องกดรับสิทธิ์ทุกๆ สามสิบ วันเมื่อมีการสมัครเน็ต หรือมีการเติมเน็ตต่อเน็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย โทรฟรีก็ครั้งนึงไม่เกิน สิบห้า นาทีวางสายแล้วโทรออกนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวางโทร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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของแพ็กเกจนะครับ ทีนี้รหัสในการกดสมัครแพ็กเกจก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสองเจ็ดสามดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้นะครับ อายุการใช้งาน สามสิบ วันเป็นเน็ต สิบห้า จี บี แค่นั้นเองครับ ความเร็ว สี่ เมกก็จริงแต่ สิบห้า จี บี นะครับเขาจำกัดปริมาณไว้แล้ว สิบห้า จี บี เมื่อเล่นครบตามจำนวน จี บี ปุ๊บความเร็วก็จะลดลงแล้วครับ เล่นไม่ได้แล้วหมุนแล้วครับ ไม่มีโทรฟรีด้วยนะครับ ไม่มีอ่าไม่มีโทรฟรีนะครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียว สิบห้า จี บี แค่นั้นเองครับ นิดหน่อยครับ นิดนิดนึงครับ ถ้าคุณผู้ชมเล่นเยอะทั้งวันน่ะ ดู YouTube ทั้งทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำน่ะ วันหนึ่งประมาณ ห้าหก จี บี ครับ หมดแล้วครับ สามวัน สี่ วันก็หมดแล้วครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าเขาจำกัดปริมาณการเล่นเน็ตเอาไว้นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าสองเจ็ดเก้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขของการเปิดเบอร์นะครับ เบอร์ใหม่นะครับ เปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วัน ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ คุณผู้ชมต้องซื้อเบอร์ใหม่อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อเบอร์ใหม่มาเนี่ยถ้าจะเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นของการเปิดเบอร์ใหม่เนี่ย คุณผู้ชมต้องบอกกับทางร้านว่าขอเป็นเบอร์ที่ มีการเปิดเบอร์มาแบบใหม่ๆสดๆซิงๆนะครับเบอร์ที่เปิดเบอร์ตั้งเอาไว้แล้วหลายๆวันแล้วเนี่ยอันนี้ไม่เอานะครับบอกกับทางร้านแบบชัดๆไปเลยว่าขอเบอร์ที่เปิดใหม่แบบสดๆซิงๆเพื่อเอามาใช้ในการสมัครโปรโมชั่นเน็ตแบบของเบอร์ใหม่จริงๆนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นย้ายค่ายมาใช้ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเมื่อขึ้นสัญญาณของ เอ ไอ เอส เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องกดสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันเหมือนกันนะครับถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับต้องไปดูโปรโมชั่นตัวอื่นแทนถ้าสมัครโปรโมชั่นใดไม่ได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมต้องย้ายออกไปค่ายอื่นก่อนแล้วค่อยย้ายกลับเข้ามาใหม่แล้วดำเนินการสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันเมื่อขึ้นสัญญาณของ เอ ไอ เอส อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือการแนะนำ เทคนิคพิเศษให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าอันนี้เบอร์เก่าสมัครไม่ได้นะครับเบอร์เก่าส่วนมากสมัครไม่ได้ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเป็นเบอร์เก่าเนี่ยถ้าจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้คุณผู้ชมต้องย้ายไปค่ายอื่นก่อนสักหนึ่งวันหรือสองวันแล้วค่อยย้ายกลับมาใหม่นะครับพอมันขึ้นสัญญาณ เอ ไอ เอส ปุ๊บค่อยสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือในส่วนของอ่าแพ็กเกจโปรโมชั่นอันแรกนะครับที่อ่านำมา บอกกับคุณผู้ชมกันนะครับ ฝากอีกครั้งหนึ่งครับกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเรื่องราวของสาระข่าวสารต่างๆที่นำมาออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับและก็ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกช่องทางในการติดต่อสื่อสารเดี๋ยวเราค่อยมาว่ารายละเอียดกันสำหรับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอตัวขยายขึ้นมานะครับในราคาสามร้อยบาทเมื่อกี้เนี่ยนะครับสามร้อยบาทเมื่อกี้เนี่ยขยายเจาะมาให้เห็นกันชัดๆยิ่งขึ้นนะครับก็คือว่าเป็นตัวเน็ตที่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับพื้นฐานเขาให้แบบเต็ม speed ของเรามาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ จี บี เมื่อครบเต็ม speed แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ สิบห้า เมกเล่นเน็ตได้อีก หกสิบ จี บี รวมทั้งหมดนี้อยู่ที่ แปดสิบ จี บี พื้นฐานก่อนนะครับแล้วเมื่อครบ แปดสิบ จี บี ปุ๊บเนี่ยความเร็วก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นในทันทีนะครับแล้วก็เอาอธิบายแบบง่ายๆภาษาชาวบ้านเข้าใจกันง่ายๆก็คือว่าราคา สามร้อย บาทนี้เป็นตัวเน็ตไม่อั้น หนึ่ง เมกะบิต per sec นาน สามสิบ วันเต็มๆนะครับ หนึ่ง เมกะบิต per sec ทำอะไรได้บ้างครับก็เข้าแอป บัญชีธนาคารได้ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้นะครับถ้าดู YouTube เนี่ยเราต้องปรับความละเอียดของ YouTube ลงให้เหลือสักประมาณ สองร้อยสี่สิบ พี หรือ สามร้อยหกสิบ พี อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับมันจะได้ไม่ดึงเน็ตมากนะครับกับความเร็วหนึ่งเมกเนี่ยดู YouTube ไม่กระตุกแล้วครับปรับความเร็ว YouTube ลงมาเหลือสักประมาณ สองร้อยหกสิบ พี หรืออ่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี ก็ได้ครับแต่ความละเอียดมันไม่ค่อยชัดไงภาพมันไม่ค่อยชัดแต่มันไม่กระตุกครับมันมันไม่กระตุกดู YouTube แบบไหลลื่นเลยครับ นะครับเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นเน็ตแบบหนึ่งเมกไม่อั้นเนี่ยนะครับก็ เราต้องปรับความละเอียดของ YouTube ลงมาอยู่แล้วแหละครับ เอาสัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี ก็ได้ ถ้าถ้าเรามองว่าเออมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ปรับมาเป็น สองร้อยสี่สิบ พี ก็ได้ความละเอียดของ YouTube นะครับ มันจะได้ไม่กินเน็ตเมอะมากนะครับ แล้วก็เน็ตจะได้ไม่กระตุก เน็ตจะได้ไม่หมุนนะครับ เราจะได้ดู YouTube แบบไหลลื่นนะครับ เราฟังเสียงรู้เรื่องก็โอเคแล้วครับ ภาพไม่ชัดก็ไม่เป็นไรครับ ให้พอได้เห็นภาพว่า อ๋อ อันนี้ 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 นี่ก็โอเคแล้วครับ นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าทำไมถึงรวม หนึ่งร้อย จี บี นะครับ ทั้งๆที่พื้นฐานมันมีแค่ แปดสิบ จี บี ก็คือมารับสิทธิ์เพิ่มอีก ยี่สิบ จี บี นะครับ รับสิทธิ์เพิ่มอีก ยี่สิบ จี บี ก็คือกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกเก้าสามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก รับสิทธิ์เพิ่ม ยี่สิบ จี บี นี้กดรับทุกๆครั้งที่คุณผู้ชมเติมเน็ตต่อเน็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกๆ สามสิบ วันเมื่อมีการเติมเน็ตต่อเน็ตเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คุณผู้ชมต้องมากดรหัสในการรับสิทธิ์เน็ตเพิ่มฟรีอีก ยี่สิบ จี บี ถ้าคุณไม่ผู้ชมไม่กดรหัสรับสิทธิ์เน็ตเพิ่มเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมก็จะไม่ได้ในส่วนนี้ ยี่สิบ จี บี ก็คือจะหายไปนะครับ คุณผู้ชมได้แค่ แปดสิบ จี บี หลัก แต่ ยี่สิบ จี บี รองที่เขาให้ฟรีมาเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ได้ คุณผู้ชมต้องกดรับสิทธิ์ทุกๆ สามสิบ วันที่มีการเติมเน็ตเสร็จนะครับ สิทธิพิเศษนี้เขาให้มาฟรีแล้วเราต้องรับสิทธิ์เอาไว้นะครับ กดรับสิทธิ์ไว้เลยครับ แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ โทรฟรีนี่โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาที วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วางโทร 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด สามสิบ วันของแพ็กเกจของการใช้งานอินเทอร์เน็ตของตัวแพ็กเกจตัวนี้นะครับ และก็ได้สิทธิ์ในการดูแพ็กเกจความบันเทิงระดับพรีเมียมฟรีนะครับ ผ่านกล่อง เอ ไอ เอส Primary ครับนะครับ หรือช่อง เอ ไอ เอส Primary ใช่ไหมครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูในแอปของ เอ ไอ เอส แป๊บหนึ่งนะครับ เอ ไอ เอส Family เนี่ยนะครับ อยู่ตรงไหนแล้วล่ะครับ แอป เอ ไอ เอส Play นี่นะครับ คุณผู้ชมโหลดแอป เอ ไอ เอส Play ก็ได้ครับ ไว้ในการดูทีวีออนไลน์สดๆ หรือจะเป็นดูซีลงซีรีส์นะครับ ได้หมดเลยนะครับ เอ ไอ เอส Play อยู่ตรงไหนล่ะครับ <laughs> นะครับ มันน่าจะเป็นในส่วนของช่องพิเศษช่องหนึ่งนะครับ ของช่อง เอ ไอ เอส Play ใช่ไหมล่ะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ คุณผู้ชมใจเย็นๆนะครับ มาแล้วครับ ช่องอ่ารายการทางแอปของ เอ ไอ เอส Play เนี่ยนะครับ มีหลายร้อยช่องเลยครับ แปดร้อยแปด ช่องนะครับ มีช่องโน่นนี่นั่นสารพัด มีช่องทีวีเพื่อการศึกษาด้วยนะครับ ผ่านทางไกล ผ่านดาวเทียม ช่องทีวีเพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจากโรงเรียนวังไกลกังวลก็มีด้วยนะครับ หรือจะเป็นช่องรายการอื่นๆเนี่ยมีหมดเลยนะครับ ดูค่อนข้างที่จะไม่กระตุกนะครับ ข้อดีของแอป เอ ไอ เอส Play ก็คือดูออนไลน์ภาพไม่กระตุกนะครับ ถ้าสัญญาณเน็ตเราดีนะครับ แล้วก็ถ้าในส่วนของอมือถือของเราสเปคแรงๆดีๆ ก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่เจอในส่วนของ เอ ไอ เอส Play นะครับ ทางช่องนี้น่าจะอยู่ในกล่องกล่อง กล่องของ เอ ไอ เอส นะครับ น่าจะเป็นกล่องของ เอ ไอ เอส แหละครับ นะครับสำหรับการดู เอ ไอ เอส Primary ครับ นะครับ น่าจะอยู่ในส่วนนั้นครับ นะครับใช่ไหมล่ะครับ นะครับ <laughs> นะครับอ่ะต่อมาครับรหัสในการกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสองเจ็ดสองดอกดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับย้ำรหัสอีกครั้งหนึ่งดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับย้ำอีกรหัสอีกครั้งหนึ่งครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสองเจ็ดสองดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่คือในส่วนของการสมัคร แพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตตัวนี้สำหรับเบอร์ใหม่นะครับเบอร์ใหม่และก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมครับเบอร์เก่าสมัครไม่ได้ของแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้นะครับ เบอร์เก่าคุณผู้ชมต้องย้ายออกไปค่ายอื่นก่อนสักวันสองวันแล้วค่อยย้ายกลับเข้ามา เอ ไอ เอส ใหม่นะครับแล้วก็เมื่อขึ้นสัญญาณ เอ ไอ เอส เนี่ยก็จะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็สมัครแพ็กเกจไม่ได้นะครับสำหรับท่านที่เป็นเบอร์เก่าที่ใช้งานกันมานานๆแล้วนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่และก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ จากทางค่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินครับคุณผู้ชมติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลและไปดูที่เป็นสาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็นเพจสาขาอื่นๆเนี่ยก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกันหรือจะเป็นเพจในเครือทั้งหมดของสราวุธคอมพิวเตอร์อีกหลายๆเพจที่เป็นในเครือนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกันรวมไปถึงทางเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดอันนี้สาขามะนังติดต่อกันได้หรือจะเป็นทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับค้นหาแอดไลน์กันได้เลยที่ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับแอดไลน์นี้ไม่มีแอดข้างหน้านะครับค้นหา ไอ ดี ไลน์ แบบตรงๆไปเลยว่า S A R A W U T C O M P U T E R นะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารต่างๆที่นำมาออกอากาศให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับกดติดตามเสร็จปุ๊บกดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกหัวข้อทั้งหมดคุณผู้ชมก็จะได้รับ การแจ้งเตือนเมื่อมีเทปรายการออกอากาศมาใหม่ๆนะครับ ทีนี้เรามาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันบ้างนะครับเป็นได้ทุกเบอร์ขอให้เป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับระบบเติมเงินของ เอ ไอ เอส เนี่ยได้ทุกเบอร์สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับจะมีในส่วนที่เป็นหนึ่งเมกสองเมกสี่เมก นะครับแล้วก็หกเมกสิบเมกนะครับให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับเรามาดูในรายละเอียดกันในส่วนนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับก็อธิบายแบบคร่าวๆนะครับว่าจะมีหนึ่งเมกหนึ่งวันอ่ายี่สิบเจ็ดบาทก็ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์สองหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับราคานี้คือรวมภาษีแล้วนะครับตัวนี้คือเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงนะครับห้ามมานำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เดี๋ยวเขาจะลดปริมาณเน็ตเราลงนะครับ หนึ่งเมกะบิต per sec สามสิบแปดบาทสองวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับหนึ่งเมกห้าสิบเก้าบาทสามวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์ เก้าหก ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกหนึ่งเมกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์แปดเก้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ เอ ไอ เอส ก็หนึ่งเมก อ่าบวกโทรฟรี เอ ไอ เอส ก็หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองสองศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อมาหนึ่งเมกสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าสามดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อมาหนึ่งเมกแปดร้อยบาทเก้าสิบวันนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามเจ็ดเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อมาอ่าหนึ่งเมก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นานหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามสองแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นหนึ่งเมกหนึ่งพันแปดร้อย บาทนานสามร้อยหกสิบห้าวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามสองเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นสองเมกกันบ้างนะครับอ่าสองเมกสามสิบบาทหนึ่งวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นสองเมกหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดสองดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นสองเมก สี่ร้อยแปดสิบสองบาทนานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดสามดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อไปเป็นสี่เมกะบิต per sec นะครับสามสิบห้าบาทหนึ่งวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสองศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นสี่เมกะบิต per sec แถมโทรฟรี เอ เอส อย่างเดียวสี่สิบห้าบาทนานหนึ่งวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็น เอ ไอ เอส นะครับ อ่าสี่เมกบวกโทรฟรี เอ เอส อย่างเดียวนะครับราคาสองร้อยสี่สิบหกบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองสองหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่อ่าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับต่อไปเป็นสี่เมก ราคาห้าสิบเก้าบาทนานสองวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดสี่ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับต่อไปเป็นสี่เมกสองร้อยสามสิบหกบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าสี่ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็นสี่เมก หกร้อยเก้าสิบหกบาทนานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดห้าอ่าเจ็ดหนึ่งห้าเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อไปเป็นสี่เมกหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้าบาทนานเก้าสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสาม เก้าแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการเป็นเน็ตหกเมกกันบ้างนะครับหกเมกอ่าสี่สิบเก้าบาทนานหนึ่งวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองศูนย์เก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็นหกเมกแปดสิบเอ็ดบาทนานสองวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดห้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็นหกเมกสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็นอ่าหกเมกเก้าร้อยสิบบาทนะครับ นานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับต่อไปเป็นสิบเมกห้าสิบเก้าบาทนานหนึ่งวันนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดหกดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อไปเป็น สิบ เมก หนึ่งร้อยสอง บาทนะครับ นาน สอง วันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามแปดสี่ อ่า เจ็ดสามแปดเจ็ด นะครับ ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็น สิบ เมก สามร้อยห้าสิบสี่ บาท นาน เจ็ด วันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามแปดแปด ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็น สิบ เมก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท นาน สามสิบ วันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามแปดเก้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อไปเป็น สิบ เมก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท นาน เก้าสิบ วันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามเก้าเก้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นตอนนี้ก็คืออ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นของเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับเอาง่ายๆก็คือทุกๆเบอร์ที่เป็นระบบเติมเงินของ เอ ไอ เอส เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะกดสมัครตามแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลย คุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้เอาไว้นะครับ เพื่อใช้ในการสมัครตามรหัสตรงนี้ได้เลยนะครับ ชื่นชอบโปรโมชั่นตัวไหนเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดรหัสได้เลยเติมเงินเข้าไปในระบบให้ครบตามจำนวนราคาที่กำหนดเอาไว้ แล้วคุณผู้ชมกดรหัสได้เลยนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมได้หมดทุกเบอร์ขอให้เป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเทปนี้ออกอากาศในหลายๆช่อง YouTube เลยครับ บ่าวจอมเน็ตซิมคือช่องหลักที่บันทึกเทปและออกอากาศนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ต่อมาแพ็กเกจโปรโมชั่นต่อมาก็คือตัวที่เป็น เบอร์เก่าได้เหมือนกันนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม อันนี้คือทุกเบอร์เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวเน็ตที่เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี สี่ เมกกับ สอง เมกนะครับ แบบ หนึ่ง วัน สอง วัน เจ็ด วัน แล้วก็ สามสิบ วันนะครับ บางแพ็กเกจโปรโมชั่นเนี่ยได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ แล้วก็บางแพ็กเกจโปรโมชั่นได้โทรฟรีเฉพาะในเครือข่ายของ เอ ไอ เอส อย่างเดียวนะครับ ขออนุญาตซูมให้ดูตัวโตๆกันไปเลยนะครับ เรามาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นกันเลยนะครับ หก แพ็กเกจแนะนำตรงนี้นะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยบอกไปข้างต้นแล้วว่าสมัครได้ทุกเบอร์ขอให้เป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงิน เรามาดูตัวแรกกันก่อนครับ สี่ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายแค่ สิบ นาทีนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายนี้แค่ สิบ นาที อาอายุการใช้งานเน็ตตัวนี้ หนึ่ง วันนะครับ ราคา สามสิบห้า บาท ราคานี้รวมภาษีหมดแล้วนะครับ รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รหัสในการกดสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสองเจ็ดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวเน็ตอ่าไม่อั้นสี่เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย สิบ นาทีเหมือนกันนะครับ แบบ สอง วันนะครับ อันนี้คือ สอง วันนะครับ เน็ตไม่อั้นเลย สอง วันเต็มๆนะครับ ราคา ห้าสิบแปด บาท กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสองแปด ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นตัว สอง เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วและก็โทรฟรีทุกเครือข่าย สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ นาน เจ็ด วันนะครับ เน็ตเนี่ยคือ เจ็ด วันเต็ม แต่โทรฟรีทุกเครือข่ายนี่แค่ สิบห้า นาที ครบ สิบห้า นาทีแล้วก็คือจบแล้วครับ หมดแล้วครับนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสามศูนย์ ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวที่เป็นอ่าสองเมกอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือแบบ สามสิบ วันนะครับสองเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แล้วก็แถมโทรฟรีในเครือข่าย เอ ไอ เอส อย่างเดียวนะครับ สามสิบ วันเต็มๆครับ โทรฟรี เอ ไอ เอส สามสิบ วันเต็มๆ แล้วก็เน็ตสองเมกสามสิบ วันเต็มๆนะครับ ไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแต่ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เดี๋ยวเขาจะลดความเร็วของลงลงลงนะครับ ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทรวมภาษีแล้วครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสามหนึ่ง ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ส่วนโปรโมชั่นต่อมานะครับ สี่ เมกะบิต per sec นาน สามสิบ วันเหมือนกันไม่อั้นไม่ลด speed เลยนะครับ แล้วก็แถมโทรฟรีในเครือข่าย เอ ไอ เอส นาน สามสิบ วันเต็มๆเหมือนกัน ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ คุณผู้ชมกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสามสอง ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาจะเป็นตัว สอง เมกะบิต per sec เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ เจ็ด วัน สอง เมก เจ็ด วันครับ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสองเก้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ฝากคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางตามข้อมูลณตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเน็ตเฉพาะการเปิดเบอร์ใหม่และย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้น เบอร์เก่าสมัครไม่ได้นะครับคุณผู้ชม แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เบอร์เก่าสมัครไม่ได้นะครับ เบอร์ใหม่สมัครได้ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น เอ ไอ เอส เนี่ยสมัครได้ หลายๆท่านบอกว่าเอ้าเราใช้เบอร์เก่าของ เอ ไอ เอส อยู่เนี่ย แต่ถ้าอยากจะได้เน็ต สิบ เมกตัวนี้จะทำยังไง วิธีเดียวคือย้ายไปค่ายอื่นก่อนสักวันหรือ สอง วันแล้วค่อยย้ายกลับเข้ามา เอ ไอ เอส ใหม่ครับ นะครับ เมื่อขึ้นสัญญาณ เอ ไอ เอส ปุ๊บเนี่ยสถานะคุณผู้ชมก็เท่าเท่ากับการเปิดเบอร์ใหม่แล้วครับ ย้ายมาปุ๊บเนี่ยสถานะเข้ากับการเปิดเบอร์ใหม่ คุณผู้ชมก็ต้องสมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันเหมือนกันนะครับอ่าเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ แล้วก็ สิบ เมกะบิต per sec ราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วันครับ แล้วก็ กดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามอ่าขออภัยครับ กดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดเจ็ดศูนย์สามดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ได้ข่าวแว่วๆมานะครับได้ข่าวแว่วๆมาว่าตอนนี้ทาง เอ ไอ เอส เขาจะปรับความเร็วเพิ่มเพิ่มขึ้นเป็นจาก สิบ เมกเป็น สิบสอง เมกนะครับได้ข่าวว่าแว่วๆมาแล้วนะครับว่าเขาจะปรับความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง เมกะบิต per sec ในราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทเท่าเดิมครับ สามสิบ วันเหมือนเดิมครับเน็ตอย่างเดียวเหมือนเดิมครับจาก สิบ เมกเพิ่มเป็น สิบสอง เมกมันดีกว่านะครับเพิ่มขึ้นอีก สอง เมกเนี่ยเน็ตก็จะได้เร็วขึ้นกว่านะครับได้ข่าวว่านะครับแต่ทางค่ายอื่นน่ะออกมาแล้วครับ ค่ายคู่แข่งออกมาแล้วค่ายคู่แข่งก็คือ ดี แท็ก ออกมาแล้วครับ สิบสอง เมก สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท สามสิบ วันเนี่ย ดี แท็ก ออกมาแล้ว True ก็ออกมาแล้วครับ สิบสอง เมก สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วัน True ก็ออกมาแล้วนะครับเหลือ เอ ไอ เอส นะครับได้ข่าวว่าเขาทำโปรมาแล้วครับแล้วก็รอวันเปิดโปรออกมาจำหน่ายนะครับให้กับคุณผู้ชมได้รับการสมัครกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรอติดตามชมครับถ้าโปรโมชั่นตัวนั้นออกมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวทางช่อง YouTube เนี่ยก็จะได้นำมาบันทึกเทปแล้วก็นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรอเลยครับรอเลยครับ สิบสอง เมกะบิต per sec นะครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วันจากทางค่าย เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินหรือ เอ ไอ เอส วัน ทู Call รอเลยครับรอรอรอนะครับซึ่งแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ต่ออายุอัตโนมัติ ครั้งละ หก รอบ หก รอบ หก รอบนะครับราคานี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตามข้อมูลณตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณครับ นะครับนี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินที่เป็นของโปรโมชั่นประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับที่นำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันครับและเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ